ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 979 ตกกลางคืนก็เล่าเรื่องอาคมสาวหมอผีให้อยู่เหวินเฮาฟังอยู่เหวินเฮาจึงเรียกทางหยางผู้รอบรู้ทุกเรื่องมาทันทีทางหยางรู้เรื่องอาคมสาวหมอผี กล่าว อาคมสาวหมอผีก็เหมือนกับอาคมหมอผีพะยะค่ะหลังจากแต่งตั้งแล้วก็ประกอบพิธีกรรมเป็นพรวนสุดท้ายก็สาบานตนต่อหน้าแท่นเทพเจ้าแล้วปล่อยหนอนกู่เข้าร่างกายจากท้ายทอยให้หนอนกู่เติบโตอยู่ในนั้นพะยะค่ะ พูดง่ายๆก็คือใช้พิษกู่ควบคุมคนกระบวนการเหมือนกันแต่การลงอาคมสาวหมอผีจะลึกลับมากกว่าพะยะค่ะเห็นว่าเทพเจ้าเจียงเป่ยจะเชื่อมต่อวิญญาณของสาวหมอผีได้ถ้าออกจากเจียงเป่ยก็จะถูกเทพเจ้าเรียกหาพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงรีบถามแล้วถ้าเรียกแล้วไม่กลับล่ะ ทังหยางกล่าวพิษกู่ก็อาจเกิดปฏิกิริยากระมังพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นอย่างกังวลช่วงนี้หมันเอ๋อบอกว่าได้ยินการร้องเรียกของเจียงเป่ยรู้สึกอยู่ไม่เป็นสุข ส่วนแม่นมาฉินก็บอกว่านางทรมานไปหมด แต่บางทีแม่นมฉินอาจจะควบคุมได้ แต่หมันเอ๋อไม่แน่ว่าจะทำได้อีกอย่าง นางบอกว่าตระกูลหลงแก้อาคมสาวหมอผีได้ให้ข้าไปหาคนตระกูลหลงมาช่วยหมันเอ๋อ ตระกูลหลง ใช่ไทเฮาหลงของต้าโจหรือเปล่าอยู่เหวินเฮาถาม ทั้งหยางพยักหน้าคงใช่พะยะค่ะ ไทเฮาหลงรู้เรื่องการแพทย์แต่เจ้าหยวนของเราก็รู้เรื่องการแพทย์เหมือนกันนี่นาอยู่เหวินเฮาจัดให้อาคมสาวหมอผีอยู่ในประเภทการรักษาอาการป่วยเฉยๆ ไทเฮาท่านนี้ยังมีอีกฐานะหนึ่งนะพะยะค่ะแน่ล่ะ มันเป็นแค่เรื่องเล่ากันว่านางเป็นธิดามังกรที่คุมกฎทั้งสามโลก รอบรู้เรื่องฟ้าไปได้ทั้งแดนมนุษย์และยมโลกห่อเหินเดินอากาศสรุปคือไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้แต่คนที่เชื่อเรื่องนี้มีไม่มากเท่านั้นแหละพะยะค่ะ ทั้งยังหัวเราะพูดอีกประโยคกระหม่อมก็ไม่เชื่อเหมือนกันที่แม่นมฉินพูดมาแบบนี้คงเพราะได้ยินเรื่องเล่ามา แล้วก็เชื่อเรื่องที่อาคมสาวหมอผีสามารถเชื่อมกับเทพเจ้าได้เอามากๆก็เลยคิดว่าไทเฮาหลงช่วยพวกนางได้เรื่องพวกนี้ล้วนไม่มีหลักฐานพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮามองทางหยางเจ้านี่ขัดแย้งกันจริง ตอนนี้บอกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ข้าจำได้ว่าเมื่อก่อนเจ้าเชื่อเรื่องผีสางเทวดานี่ ทั้งหยางยิ้มตาหยีเอ่ยตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนี่พะยะค่ะ ตอนที่กระหม่อมบอกว่าเชื่อ ก็เพราะคนที่พูดกับกระหม่อมเชื่อ ตอนนี้พระองค์กับพระชายาไม่เชื่อกระหม่อมก็ต้องไม่เชื่ออยู่แล้ว เจ้านี่มันจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์นะอยู่เหวินเฮากรอกตาขาวใส่ เมื่อก่อนหยวนชิงหลิงต้องไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้าอะไรพวกนี้แน่นอนและถึงเป็นตอนนี้ที่ข้ามกาลเวลามาทุกอย่างก็อธิบายได้ก็แค่การควบคุมจิตเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าถูกชนรุ่นหลังพูดกรอกหูมามากว่าปลายทางวิทยาศาสตร์ก็คือเทพศาสตร์ทำจนตอนนี้นางเริ่มสับสนแล้ว นางยังอยากไปต้าโจวสักครั้งแต่ตอนนี้เจ้าห้าก็ไปไม่ได้เขาต้องไม่วางใจให้นางไปเองแน่ แต่ทันใดนั้นทังหยางก็คิดถึงเรื่องหนึ่งสีหน้าพลันเปลี่ยนเอ่ยถ้าหมันเอ๋อถูกลงอาคมสาวหมอผีจริงก็จะส่งผลกับแผนเรามากนะพะยะค่ะ หมายความว่ายังไงอยู่เหวินเฮาตะลึงถาม ทังหยางพูดอธิบายหากคนหนานเจียงรู้ว่านางถูกลงอาคมสาวหมอผีต้องไม่ฟังคำการร้องขอของนางแน่อีกอย่าง ถึงยังไงอาคมสาวหมอผีก็ต้องเรียกตัวนางกลับไป ดังนั้นการคาดการณ์ที่แย่ที่สุดก็คือเป็นไปได้มากว่าหมันเอ๋อจะกลายเป็นศัตรูของเราและนี่อาจไม่ใช่ความสมัครใจของนาง แต่นางไม่เหมือนกับแม่นมาฉิน นางไม่มีจิตที่แข็งแกร่งหรือความปรารถนาอันแรงกล้าทัดทานอาคมสาวหมอผี นอกเสียจากแก้อาคมซะ อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมองกันทีหนึ่งตื่นกลัวเล็กน้อย พวกเขาไม่เคยคิดเรื่องที่หมันเอ๋อจะกลายเป็นศัตรูมาก่อนและก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องอาคมสาวหมอผีด้วย หากเป็นเช่นนั้นจริงก็ไม่ใช่แค่ทำแผนการวุ่นวายแต่อาจต้องมอบหนานเจียงให้เจียงเป่ยทั้งหมดด้วยอย่างนั้นหรือแล้วยังจะสู้อะไรอีกถึงตอนนั้นราชสำนักก็ส่งทหารไปสยบหนานเจียงทั้งหมด หยวนชิงหลิงเอ่ยข้อเสนอไม่งั้นข้าก็ไปต้าโจสักครั้งเถอะ อยู่เหวินเฮาไม่เห็นด้วยแค่แม่นมฉินพูด เอาแน่ไม่ได้ว่าไทเฮาหลงจะแก้อาคมสาวหมอผีได้จริง อีกอย่างถึงจะได้จริง ก็ส่งคนไปก็พอ เจ้าไม่ต้องไปเองหรอก หยวนชิงหลิงเอ่ยแต่ข้ายังมีคำถามอีกเยอะที่อยากจะถามพระนางข้าอยากพบพระนางสักครั้งมาตลอด อยู่เหวินเฮาสายหน้าหนทางไปต้าโจยาวไกลแล้วข้าก็ไปกับเจ้าไม่ได้ด้วยข้าไม่วางใจถ้าเจ้ามีข้อสงสัยอยากถามไทเฮาหลงก็ให้คนถามให้ก็ได้หรือไม่ไว้อีกหน่อยเรามีเวลาแล้วข้าจะไปกับเจ้า ไม่ข้าจะพาหมันเอ๋อไปแล้วเอาสวีอีไปด้วยไม่เกิดเรื่องหรอกหยวนชิงหลิงอยากไปด้วยตัวเองจริงๆนางมักคิดว่าความลับทะเลสาบจิ้งที่นางมองไม่ออก ไทเฮาหลงต้องรู้แน่ เพราะคุณย่าก็มาด้วยอุโมงค์กาลเวลาไม่ใช่หรือพวกนางกับพวกหมอหลินต้องกุมความลับบางอย่างของทะเลสาบจิ้งแน่ เมื่อทางหยางได้ฟังที่หยวนชิงหลิงว่าแล้วก็เห็นด้วยเอ่ยองค์ชายบางทีพระชายาอาจพูดมีเหตุผลนะพายคพาหมันเอ๋อไปหาไทเฮาหลงถ้าไทเฮาหลงแก้อาคมสาวหมอผีได้จริง จะได้แก้ให้นางเลยไม่ต้องกลับไปกลับมา ลดความกังวลตอนท้ายของพวกเราได้นะพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาสายหน้าพูดอย่างแน่วแน่ให้คนส่งหมันเอ๋อไปก็พอ ยังไงเจ้าก็ไปไม่ได้เอาตามนี้แหละ เจ้าหยวนเกิดเรื่องมามากเกินไปจะเสี่ยงไม่ได้อีก อีกอย่างเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นนางเท่านั้น พอทางหยางเห็นท่าทีแน่วแน่ของเขาแล้วก็ไม่โน้มน้าวอีก หลังจากทั้งหยางลากลับหยวนชิงหลิงก็ยังอยากพูดแต่อยู่เหวินเฮากลับผลักนางล้มลงเตียงแล้วขึ้นไปทับไม่ต้องพูดอะไรแล้วข้าไม่เห็นด้วย สองมือหยวนชิงหลิงโอบคอเขาอมยิ้มพลางเอ่ยเรามาทำข้อแลกเปลี่ยนกันเถอะ ไม่อยู่เหวินเฮาประกบริมฝีปากนางขัดขวางไม่ให้นางพูดต่อ วันนี้อยู่เหวยเทียนออกเดินทางอยู่เหวินเฮาไปส่งเขาถึงประตูเมืองด้วยตัวเองกำชับ108อยู่เหวยเทียนหัวเราะพลางเอ่ยพี่ห้า ท่านวางใจเถิดข้าก็ไม่โง่นะก็แค่เจียงเป่ยไม่ใช่หรือไม่อยู่ในสายตาข้าหรอก อยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วไม่ว่าเวลาไหนก็ประมาทศัตรูไม่ได้ ก็เจ้าเป็นอย่างนี้นี่แหละถึงทำให้ข้าเป็นห่วง ข้าไม่ประมาทศัตรูหรอก ข้าก็ไม่ได้ปลอบใจท่านแล้วหรือยังไงอยู่เหวยเทียนกระโดดขึ้นมายิ้มแยกฟันท่านก็วางใจรอข่าวดีจากข้าเถอะข้าจะส่งจดหมายมาเป็นระยะ เดินทางระวังแล้วรักษาความปลอดภัยของแม่นมาฉินด้วยอยู่เหวินเฮาเอ่ย แม่นมฉินนั่งอยู่ในรถม้าเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วก็แง้มผ้าม่านออกมามองอยู่เหวินเฮาสายตาหนึ่งแล้วพยักหน้าเป็นการขอบคุณกับเขาในดวงตามีความกังวลที่พูดไม่ออก อยู่เหวินเฮาจึงกล่าวกับนางวางใจเธอหมันเอ๋อไม่เป็นอะไรหรอก แม่นมาฉินพยักหน้าอย่างซาบซึ้งจากนั้นก็มองลึกเข้าไปที่ประตูเมืองทีหนึ่งแล้วค่อยๆปิดม่านลง ตอนนั้นนางมาเพื่อตามหาลูกสาวบัดนี้ก็จากไปเพื่อปกป้องลูกสาวชีวิตนี้แม้มีความเสียใจและความแค้นแต่กลับรู้สึกได้รับการปลอบใจเล็กน้อย นางล้วงถุงผ้าแพรที่แขวนอยู่ตรงอกออกมาช้าๆข้างในมีเชือกผูกข้อมืออยู่คืนวันที่พวกเขาแต่งงานกันได้ผูกเส้นผมเลียนแบบคนจงหยวน คนจงหยวนใช้ผมแค่เส้นเดียว แต่เขาบอกว่าความจริงใจไม่พอจึงปาดเส้นผมออกมาช่อหนึ่งแล้วเอาเส้นผมของเขาถักเป็นเชือกผูกข้อมือด้วยตัวเองตลอดหลายปีที่ผ่านมานางพกติดหน้าอกตลอด เขาอยู่ในใจนางเสมอ ข้าจะกลับไปแล้วรอข้านะนางพูดพึมพำจากนั้นที่มุมตาก็มีหยดน้ำตาไหลลงมาเบาๆจากกันนับ10 ปีที่ปอโลกเจ้าจะยังจำข้าได้อยู่ไหม เสียงฝีเท้าอาชาฝุ่นตลบคลุ้งกองทัพผ่านพ้นเมื่อละอองดินร่วงหล่นก็หาร่องรอยไม่เจออีก ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่980หลังจากอยู่เหวยเทียนออกเดินทางได้ 2-3 วันอ๋องไว้ถึงได้รับจดหมายของอ๋องซุน เมื่อรู้ว่าจิ้งเหอถูกคนเจียงเป่ยลักพาตัวไปเขาก็แทบมุ่งหน้าไปเลือกทหารที่ค่ายทันทีแต่แม่ทัพข้างตัวรั้งเขาเอาไว้บอกว่าเคลื่อนพลโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดไม่ได้เด็ดขาดแต่จะห้ามปรามเจ้าสามที่หัวใจมีแต่ความร้อนรนและความโกรธแค้นได้อย่างไรหัวใจของเขาได้ลอยไปถึงเจียงเป่ยแล้ว สุดท้ายแม่ทัพจนใจจึงได้แต่ตีเขาให้สลบก่อนแล้วมัดเขาติดเตียงรอเขาฟื้นขึ้นมาสงบสติอารมณ์ แต่พออ๋องเว่ยฟื้นขึ้นมาก็โมโหโกรธาหนักทว่าเชือกที่ใช้มัดเขาเป็นเชือกเอ็นเหนียวแน่นเป็นที่สุด ดังนั้นถึงเขาเกรี้ยวกราดอย่างไรก็ดิ้นไม่หลุด รองแม่ทัพฟังฝูจึงเอ่ยท่านอ๋องโปรดพิจารณาด้วยทหารของพวกเขาเฝ้าประจำอยู่ที่ชายแดนจะเคลื่อนไปไหนไม่ได้เด็ดขาด อีกอย่างทหารพวกนี้ยังต้องเฝ้าระวังอ๋องอานอีกนะพะยะค่ะ ข้าไม่ได้จะเอาไปหมด เจ้าปล่อยข้าข้าจะเอาไปแค่ไม่กี่ร้อยเท่านั้นอ๋องเว่ยโมโหจนตาแดงก่ำจ้องขมึงฟางฝูฟางฝูเจ้ากล้าขัดคำสั่งข้าหรือ ข้าจะฆ่าเจ้า ฟางฝูย่อเข่าลงข้างหนึ่งพูดเตือนไปตรงๆถึงท่านอ๋องจะฆ่ากระหม่อมกระหม่อมก็ให้พระองค์ไปไม่ได้พะยะค่ะเอาคนไปแค่ไม่กี่ร้อยคนจะบุกเข้าเจียงเป่ยได้อย่างไร ที่นั่นเป็นดินแดนประหลาดเข้าไม่ได้จะออกก็ไม่ได้เอาคนไปไม่กี่ร้อยก็เท่ากับไปตายเปล่ากระหม่อมจะให้พระองค์ทำเรื่องผิดพลาดไม่ได้กว่าราชสำนักจะเปลี่ยนทัศนคติต่อท่านใหม่องค์การให้กลับเมืองหลวงก็อีกไม่ช้าแล้วจะมาเสียกลางคันไม่ได้เด็ดขาดพะยะค่ะ อ๋องเว่ยเกรี้ยวกราดข้าไม่สนใจกลับเมืองหลวงอะไรข้าไม่อยากกลับปล่อยข้าข้าไม่เอาทหารไปสักคนเดียวแบบนี้ได้หรือยังข้าคนเดียวก็บุกเข้าไปได้ อย่างนั้นยิ่งไม่ได้กันใหญ่พะยะค่ะทรงรอก่อนองค์รัชทายาทต้องมีคำสั่งมาแน่ เขาต้องมีวิธีทรงรอสัก2 วันก่อนพะยะค่ะ ข้าไม่อยากรอสักนาทีเดียวปล่อยอ๋องเว่ยเดินพลังอัดอั้นจนหน้าเป็นสีเขียวม่วงเมื่อฟางฝูเห็นดังนั้นแล้วก็จำต้องยกสารมือขึ้นอีกครั้ง ฟางฝูเจ้ากล้า เมื่อสับสานมือลงไปด้วยกำลังที่พอดีก็ทำให้อ๋องเว่ยเค้นพลังไม่ออก แต่โชคดีที่ไม่นานจดหมายของอยู่เหวินเฮาก็มาถึงทำให้เขาไม่มุทะลุทางเมืองหลวงกำลังคิดหาวิธีในเมื่อจะช่วยก็ต้องให้มั่นใจที่สุดไม่เช่นนั้นนอกจากจะช่วยจิ้งเหอออกมาไม่ได้แล้วยังจะทำให้ทหารต้องตายอยู่ที่เจียงเป่ยอีก ตอนนี้คนที่อ๋องเว่ยเชื่อก็มีแต่อยู่เหวินเฮาเท่านั้น ดังนั้นจดหมายของอยู่เหวินเฮาจึงทำให้เขาค่อยๆสงบลงรอจนฟางฝูอ่านจดหมายจบแล้วเขาก็นิ่งงันไปพักหนึ่งเอ่ยข้ารู้แล้วปล่อยข้า เมื่อนั้นฟางฝูถึงปล่อยตัวเขาแต่อ๋องเว่ยกลับกระโดดเด้งขึ้นมาต่อยหน้าฟางฝูแล้ววิ่งโร่ออกไปราวกับพายุ ฟางฝูตกตะลึงรีบตามออกไปท่านอ๋องไม่ได้นะพะยะค่ะ จากนั้นด้านนอกก็มีเสียงพิโรธของอ๋องเว่ยดังมาเจ้ามัดข้าไว้ตั้ง12ชั่วยามข้าฉี่จะแตกแล้ว ฟางฝูคลึงแก้มเงอะเงอะงะงะถอยกลับไปใครให้ท่านกลั้นไว้เล่าท่านฉี่รดกางเกงไม่ได้หรือ หลังจากอ๋องเว่ยยิงกระต่ายกลับมาก็แย่งจดหมายไปอ่านซ้ำและซ้ำเล่าแม้ยังร้อนรนหนักเหมือนเดิมแต่ก็ค่อยๆสงบลงแล้ว ก็จริงหากไม่เตรียมการให้พร้อมความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือตายเป็นเพื่อนนางที่เจียงเป่ย เขาต้องช่วยนางออกมาให้ได้ นางต้องมีชีวิตต่อ เรื่องนี้อ๋องอานและพระชายาก็รู้แล้วเหมือนกันพระชายาอานจึงกล่าวกับอ๋องอานว่าที่พวกเขาสองสามีภรรยาทะเลาะกันจนเป็นแบบนี้ท่านก็มีส่วนรับผิดชอบไม่งั้นทรงก็ไปเป็นเพื่อนเขาเถอะเพคะ อ๋องอานมองใบหน้าเย็นชืดของนางจากนั้นก็หัวเราะเย็นการไปครั้งนี้อันตรายแค่ไหน เจ้ารู้ไหม พระชายาอานพยักหน้าพูดเสียงเบาเพคะ เพราะงั้น เจ้าอยากให้ข้าไปตายเร็วๆใช่ไหมอ๋องอานยิ้มเย็นน้ำเสียงปนความน้อยใจเล็กๆเมื่อนั้นพระชายาก็ทำอะไรไม่ถูกทรงรู้ว่าหม่อมฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น งั้นเจ้าหมายความว่ายังไง พระชายาอานมองเขาแล้วถอนหายใจเบาๆช่างเถอะเพคะถือว่าหม่อมฉันไม่ได้พูด อ๋องอานได้ยินดังนั้นแล้วก็หัวเราะเย็นชาถ้อยคำแฝงความพยาบาทเล็กน้อยเจ้ารู้ไหมว่าอะไรในตัวเจ้าที่ทำให้ทนรับไม่ได้มากที่สุด สองมือพระชายาอานประสานกุมอยู่บนโต๊ะปลายนิ้วเป็นสีขาวทนไม่ได้หม่อมฉันไม่รู้เพคะ อ๋องอานจึงกล่าวอย่างเย็นชาก็คือท่าทางที่เจ้าชอบทำเป็นไม่แยแสไม่พูดกับข้าแค่ข้าไม่เห็นด้วยกับความคิดเจ้า เจ้าก็ทำเป็นจนใจพูดว่าช่างเถอะ ถือว่าหม่อมฉันไม่ได้พูด ช่างสูงส่งล้ำเลิศจริงนะเจ้าไม่พอใจเครียดแค้นเจ้าไม่พูดออกมาแต่ทำเป็นน้อยเนื้อต่ำใจข้าข่มเหงเจ้าหรือยังไง พระชายาอานรู้สึกเจ็บแปลบเผยปากพูดพึมพำหม่อมฉันไม่อยากทะเลาะกับพระองค์หม่อมฉันเบื่อชีวิตที่ต้องทะเลาะกัน ไม่ใช่ เจ้ากำลังสร้างความขัดแย้ง เจ้าทำให้พวกเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ๋องอานลุกขึ้นยืนแลต่ำพูดจนจบ จากนั้นก็สะบัดแขนเสื้อจากไป พระชายาอานน้ำตาคลออยู่นานถึงเอามือเช็ดแล้วพยายามเค้นรอยยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระชายาเพกท่านอย่าปะทะคารมกับท่านอ๋องอีกเลย ช่วงนี้10 วันต้องมี9 วันทะเลาะกันจะอยู่กันต่อได้อย่างไรเพคะสาวใช้ข้างกายกล่าวเตือน พระชายาอานพยักหน้าพูดเบาข้ารู้แล้วข้าจะไม่ทะเลาะอีกแล้ว สาวใช้พยุงนางขึ้นมาแล้วเอ่ยเพคะแล้วทรงเกลี้ยกล่อมให้ท่านอ๋องไปทำไมล่ะเพคะอันตรายขนาดนั้นท่านอ๋องก็ต้องคิดว่าท่านไม่ห่วงใยพระองค์อยู่แล้วอีกอย่างข้าน้อยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านต้องพูดให้ท่านอ๋องไปด้วย พระชายาอันมองลานกว้างข้างนอกที่รกร้างที่นี่เคยลองปลูกดอกไม้แต่กลับปลูกไม่ขึ้นดวงตานางเต็มไปด้วยความเศร้า คนเราหากอยู่อย่างสงบไม่ได้ชีวิตก็ไม่มีรสชาติ ที่อ๋องเว่ยสองสามีภรรยากลายเป็นแบบนี้ไปอ๋องเว่ยต้องรับผิดชอบแต่เจ้าสี่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยหากนางสามารถไถ่โทษให้เขาได้ต่อให้สละชีวิตนี้นางก็ยอม นางเกลียดที่ตัวเองไม่เอาไหนหากนางเหมือนกับหลงเยเว่ นางต้องไปด้วยแน่ๆอ๋องอานวิ่งออกไปความคับแค้นเต็มทรวงควบม้าตรงดิ่งไปหาเจ้าสามที่ค่ายทันที เจ้าสามกำลังร้อนรนดั่งไฟเมื่อเห็นเขาโมโหพลุ่งพล่านเข้ามาก็พูดอย่างไม่สบอารมณ์ตอนนี้ข้าไม่มีอารมณ์จัดการเจ้าไสหัวไปซะ อ๋องอานวาดหมัดไปทันทีโมโหพูดสารเลว ตอนนั้นเจ้าไม่จัดการตัวเองให้ดี ตอนนี้อะไรก็มาลงที่ข้าถ้าเจ้ามีความมั่นคงสักนิดแล้วจะเป็นอย่างทุกวันนี้หรือ อ๋องไว้ถูกต่อยเดิมคิดจะเอาคืนแต่เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วก็เอามือที่ง้างอยู่ลงแล้วพูดชืดบุญคุณความแค้นตอนนั้นข้าไม่อยากพูดถึงเจ้าว่าเจ้าไม่ต้องรับผิดชอบก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเอาความกับเจ้าแล้วไสหัวไปซะ อ๋องอานโกรธจนหน้าเขียวเจ้าไม่เอาความแต่มีคนมากมายเอาความแทนเจ้าใครๆก็พากันร้องขอความเป็นธรรมแทนเจ้า เรื่องในตอนนั้นถึงข้าจะผิดอยู่กึ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ทุกคนก็พากันโทษข้าไม่ใช่เจ้า ใช่สิเจ้าก็เหมือนกับเป็นผู้เคราะห์ร้ายได้รับความเห็นใจแต่เจ้าไปถามพี่สะใภ้สามเจ้าสิคนที่นางแค้นเป็นเจ้าหรือเป็นข้า น้องสี่นี้เจ้าจะพูดอะไรอ๋องเว่ยก็ถูกคำพูดนี้จุดชนวนขึ้นมากัดฟันกรอดอยากโดนต่อยแล้วใช่ไหม เอาสิข้ากลัวท่านหรือยังไงญาติมิตรก็พากันตีตนออกห่างจนถึงขั้นนี้แล้วยังจะกลัวท่านต่อยอีกหรือ อ๋องอานวาดหมัดไปอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับไม่ถูกอ๋องเว่ยจากนั้นเขาก็ชกเข้าใส่สองพี่น้องตะลุมบอนอยู่ในค่ายทหารไม่ว่าใครก็ห้ามไม่อยู่ชกต่อยตั้งแต่ด้านในจนถึงลานสนามเนื้อตัวเปรอะเปื้อนดินโคลน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ